เป็นร้านที่ค่อนข้าง เชื่อใจจัด
ผู้ชายหล่อ
เชื่อใจร้านนี้ดี
ลองมาหลากหลายเมนูคืออร่อยหมด
อืม
มันเป็นอาหารคลีนที่กินง่ายอุ้ย
นี่มาแล้ว ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าหนีเอกสารคนที่หัวเข่าไม่ค่อยดีอะทำอย่างเงี้ยเข่าจะสุขภาพดีมาก ปี ค่อยๆปล่อยลงช้าๆโง เอากล้ามขึ้นแล้วครับกลับบ้านได้แล้ว โอ้ดีผู้ดีสุขภาพดีมาก เยี่ยม
ยังไหวยัง
ตอนแรกอะแน่นแบบรู้สึกไม่
อัดแน่นด้วย
เริ่ม 2 สัปดาห์
อันนี้ก็คือหุ่นของผู้ชายที่เอวเล็กกว่าเรา หุ่นใกล้เคียง
โทษทีกินดีโฟเวอร์เยอะไปหน่อย ฟันเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินร้านอาหารสุขภาพ
เออ
ร้านอาหารสุขภาพที่
ที่มีผู้ชายหรอ
อะไรนะ
เราคาดหวังมากกับการกินข้าวที่นี่อ่ะจะได้เจอเนื้อคู่ถ้าไปตามร้านหมูกระทะเราก็จะเจอคนที่แบบว่า
โอเค
กินแซ่บไง
โอเค
เออ
เข้าเรื่องก่อนแล้วกัน <laughs> ก็คือ ไปแล้วพี่ เข้าเรื่องก่อนก็คือแม่สันดีนะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการเลือกอาหารที่มันจะมีอาหารด้วยกันอยู่ทั้งหมดหลัก3 type ที่กินเพื่อนะ ลดน้ำหนักเมนูลดน้ำหนักเนี่ยไม่คิดอะไรมากเลยเข้ามาไม่ต้องหาอะไรเลย เข้ามาที่แผ่นนี้เลยพอชั่นที่ไม่ถึงกับเยอะ สาขาอยู่เยอะอยู่นะครับนี่ครับลองดูนี่เอ้ยไม่ใช่
นี่มีความแบบ
ค่อยๆดันขึ้นช้าๆดันขึ้นช้าๆดันขึ้นช้าๆ ปล่อยเจ็บแล้วเนี่ยเรามือวาง ไม่ได้ เลย มันไปข้างหน้าทั้งกลับได้เลยสอง
แล้วอย่าง
แต่ละคนเนี่ยแม็กเคยเจอเคสที่เขาเรียกว่า 4 วันถ่าย 5 วันถ่ายหลังจากเขาทาน B4 ไปอ่ะเขาถ่ายเป็น 2 วันที แล้วก็เป็น 2 วันทีเป็น 1 วันทีมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่เขาอ่ะไม่ happy เขาเลยเลิกทานอาหารเสริมไปแต่แม็กจะบอกงี้ว่าจริงๆแล้ว nature ของร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน nature บางคนเนี่ยกินแล้วถ่ายเลย nature บางคนเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่ถ่ายคือแม็กจะบอกว่าถ้าเกิดสมมติอย่างน้อยๆเนี่ยเราเข้าใจว่าต่อให้เราไม่ถ่ายทุกวันนะครับแต่ว่าคุณภาพของอุจจาระเราที่เราถ่ายออกมาเนี่ยมันถ่ายออกมาแล้วคุณภาพดี คุณภาพดีที่ว่านั่นคืออะไรก็คือถ่ายง่าย ไม่แสบก้น แล้วก็ เขาเรียกว่ามีสีดูสะอาดสะอ้านไม่ อร่อยมากนะ